เกมวันนี้เป็นไงบ้างครับโค้ชดุล
ก็ถือว่าเป็นเกมที่ดีนะครับ แล้วก็เราได้เห็นหลาย ๆ อย่างในเกมนี้ซึ่งในส่วนที่เราวางเทคนิคมา 11-11 เนี่ยคือค่อนข้างที่จะเราซ้อมกันมาได้ดีนะครับ แต่ว่าด้วยสถานการณ์ที่พอเหลือนักเตะ 10 คนเนี่ยมาทำให้รูปเกมการเปลี่ยนเพราะว่าคือด้วยตัวผู้เล่นน้อยกว่า แล้วก็ ทำให้ครึ่งหลังเนี่ยโคราชก็มาขึงเรา แล้วก็เราก็ต้องเปลี่ยนเทคนิคเป็นเล่น counter attack ครับรับในแดนแน่นเพื่อจะโต้กลับครับ
เกมหน้าเป็นอีกหนึ่งเกมหนักในการไปเยือนทีมใหญ่อย่างการท่าเรือครับ
ครับ
มีการเตรียมแผนรับมือยังไงบ้างครับ
ก็แน่นอนครับก็เราก็ต้องไปดูผู้เล่นที่ ดูความพร้อมของผู้เล่นทั้ง 11 คน ซึ่งในแมตช์ที่ผ่านมาซึ่งดานิโลก็ไปลำปางก็เล่นได้ดีนะครับ แต่ว่าคือเขาป่วยแล้วทั้งอาทิตย์เขาไม่ได้มาซ้อม รวมถึงกิริตด้วยที่มีอาการบาดเจ็บ ซึ่งอาการของเขาก็ซ้อมได้แค่ 10% ซึ่งเราก็เลยเลือกที่จะพักเขา 2 คน เพื่อที่จะให้สมบูรณ์ในแมตช์ท่าเรือ ซึ่งถ้าสมมุติว่าในอาทิตย์หน้าเรามีผู้เล่นที่พร้อมกลับมาซ้อมได้สมบูรณ์ 100% ก็คิดว่าน่าจะมี 11 ตัวแรกที่ดีที่สุดของทีมครั้งหนึ่งครับครับผม
มีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ โค้ชดุลฝากถึงแฟนบอลหน่อยครับ
ก็ต้องขอบคุณนะครับแมตช์นี้เป็นแมตช์สุดท้ายในบ้านซึ่งแน่นอนแหละเราไม่ได้เห็นบรรยากาศอย่างนี้มานาน แล้วก็เชื่อเหลือเกินครับวันนี้ด้วยสถานการณ์ที่พอเรา 11-11 ก็มันอยู่แล้ว แต่ว่าพอเหลือ 10-11 กำลังใจจากแฟนบอลก็ค่อนข้างที่จะมีมากขึ้น เสียงเชียร์ก็เสียงดังขึ้นครับก็เหมือนให้กำลังใจทีมที่กำลังเป็นรอง ซึ่งวันนี้ก็ต้องขอบคุณแฟนบอลถ้าไม่ได้เสียงจากแฟนบอลในวันนี้ก็ผมว่านักฟุตบอลทุกคนก็ไม่มีกำลังใจที่จะวิ่ง วันนี้ทุกคนเห็นได้ชัดเลยทุกคนก็เล่นเพื่อแฟนบอลแล้วก็เต็มที่แล้วก็สามารถมอบความสุขเก็บ3แต้มในบ้านได้ ก็ต้องขอบคุณแฟนบอลมากๆครับที่เข้ามาให้ความให้เชียร์ในวันนี้ครับขอบคุณมากครับ